และคลิปนี้เราพูดถึงอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ เอนชัวร์ กลิ่นวานิลา มีคุณสมบัติให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการ วิตามินและธาตุ ยี่สิบเก้า ชนิด และมีใยอาหาร ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีกรดไขมันที่จำเป็น มีโอเมก้า สาม หก และ เก้า มีแคลเซียม สร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ให้พลังงาน สองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร สามารถใช้เป็นอาหารมื้อหลัก หรือใช้เสริมร่วมกับอาหารมื้ออื่นๆ รสชาติดีละลายง่ายในน้ำเย็นและน้ำอุ่น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้น ผู้ที่ขาดสารอาหาร ใช้เป็นอาหารมื้อหลักหรือเสริมร่วมกับอาหารมื้ออื่นๆได้ ให้พลังงาน สองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ต่อแก้ว มีสารอาหารครบถ้วน มีโปรตีนที่ให้กรดอะมิโนที่จำเป็นที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย มีกรดไขมันจำเป็นต่อร่างกายทั้งโอเมก้า สาม หก และ เก้า มีวิตามินและแร่ธาตุ ยี่สิบแปด ชนิดค่ะ มีแคลเซียมมีส่วนช่วยให้กระบวนการสร้างกระดูกฟันที่แข็งแรง มีวิตามินที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามินซี วิตามินอี และซีลีเนียม มีส่วนช่วยในกระบวน
ต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการชราก่อนวัยด้วยค่ะ แม้คุณประโยชน์เยอะขนาดนี้คุณผู้ชม อย่าลังเลใจเลยค่ะ กดที่ตะกร้าหน้าคลิป สั่งสินค้าเลย